EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันด่วนตม.สั่งสกัดเข้มฝรั่งกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นทหารรับจ้างเขมรใช้ฟรีวีซ่าเข้าไทยปืนใหญ่ไทยทำลายฐานทหารเขมรแตกยับที่บ้านโจกเจย F-16 บินทิ้งไข่อย่างต่อเนื่องเป้าหมายอยู่ที่บ้านทมเฉินคลังแสงแตกยับศรีสะเกษอพยพเพิ่มในอำเภอขุนหาญสั่งอพยพทั้งอำเภอปราสาทตาควายยึดได้แล้วเตรียมสถาปนาใหม่ให้สวยกว่าเดิมรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับชมกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยละกันนะครับไปดูประเด็นนี้ท่านผู้ชมครับที่มีความน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับซึ่ง EP ก่อนนี่ผมเพิ่งพูดไปหมาดๆในเรื่องของทหารรับจ้างที่เขมรนะครับจะจ้างเข้ามาสู้รบท่านผู้ชมครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะตม.ท่านผู้ชมครับสั่งสกัดเข้มนะครับฝรั่งกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเป็นทหารรับจ้างที่ฮุนเซนจะจ้างมาลบกันกับไทยนะครับ โดยชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับจะใช้วีซ่านะครับที่เป็นฟรีวีซ่านะฮะท่านผู้ชมครับเข้ามาในประเทศไทยตอนนี้ด่านตม.ตรวจคนเข้าประเทศเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตรวจเข้มเลยนะครับก็ทางฝั่งทางภาครัฐก็วอนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยนะครับที่เข้ามาเที่ยวในไทย ซึ่งล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับโฆษกตำรวจฮะได้ออกมายืนยันว่าเรื่องนี้เรื่องจริงนะครับจากตามประกาศของสภ.พลกลางนะฮะในพื้นที่ของนครราชสีมาหรือว่าโคราชท่านผู้ชมครับได้มีการแจ้งข่าวนะครับพบทหารรับจ้างที่ช่วยเขมรลบนะฮะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดโคราชท่านผู้ชมครับหรือว่านครราชสีมานะครับเล็งไปทำลายจุดยุทธศาสตร์ครับนะฮะตอนนี้เองเนี่ยก็ประกาศให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะโรงแรมที่พักนะครับโรงแรมที่พักไหนที่ใกล้แนวชายแดนหรืออยู่ในจุดใกล้เขตยุทธศาสตร์ของการทหารเนี่ยนะครับช่วยกันแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ด่วนนะฮะท่านผู้ชมครับพอล่าสุดนี้นะครับพลตำรวจตรีศิริวัฒน์พอดีครับโฆษกของสตช.นะครับได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการนะครับของศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับประจำวันที่ 15 ธันวาคมปี 2568 ก็คือวันนี้ท่านผู้ชมครับ ทั้งนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาครับสภ.พลกรังจังหวัดนครราชสีมาได้โพสต์ระบุว่าจากสถานการณ์การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาขอให้ช่วยตรวจสอบว่าในพื้นที่รีสอร์ทเกสต์เฮาส์โรงแรมบ้านพักหรือในหมู่บ้านตำบลเทศบาลที่รับผิดชอบมีชาวรัสเซียแขกขาวชาวต่างชาติที่ผิดสังเกต ไปพักอาศัยอยู่หรือไม่เนื่องจากมีรายงานจากหน่วยงานข่าวกรองทางทหารว่ามีทหารรับจ้างชาวรัสเซียวงเล็บเป็นทหารรับจ้างจากฝั่งของกัมพูชาอาจจะเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สภ.พลกรังขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ได้รับทราบสถานการณ์หากพบบุคคลที่มีลักษณะพฤติกรรมดังกล่าวขอให้แจ้งไปถึงสภ.พลกรังให้ทราบโดยเร่งด่วนนะครับก็นี่คือล่าสุดนะครับมาจริงแล้วสำหรับทหารรับจ้างท่านผู้ชมครับ ไม่มีมูลนะฮะคงไม่ได้มีการออกมาแถลงข่าวแบบนี้แสดงว่าข้อมูลทางฝั่งของข่าวกรองนะครับเขากรองมาแล้วว่ามีจริงนะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะนะครับชาวรัสเซียนะครับแขกขาว อันนี้เข้าใจนะฮะรัสเซียนี่ก็คือรู้กันอยู่แล้วแขกขาวนี่มาจากทางฝั่งของตะวันออกกลางนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาจากทางฝั่งของยุโรปตะวันออก ซึ่งเรื่องนี้จะต้องรายงานไปที่สถานทูตรัสเซียด้วยนะ ซึ่งผมก็มองว่าน่าจะช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าทหารรับจ้างรัสเซียส่วนใหญ่นะฮะก็จะไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลรัสเซียแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะให้เขามาช่วยชี้ตัวเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับไทยของเรามากๆนะครับก็เพราะว่าสถานทูตไทยกับรัสเซียเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ถ้าดูจากแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ มีความน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเพราะว่า ทำไมมันถึงบินเข้ามาในประเทศไทยโดยใช้วีซ่าฟรีนะครับซึ่งเราเองก็ต้องตรวจสอบกันอย่างให้ละเอียดในตอนนี้ก็คือนะครับมันเข้ามาโจมตีจากด้านในนั่นเอง นะครับ ด้วยการจ้างของฮุนเซนจงใจส่งสปายเข้ามาจัดการเราแหละครับแบบนี้เองเนี่ยก็ขอให้ประชาชนคนไทยพี่น้องร่วมชาตินะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้เรื่องราวต่อมาครับไปดูทางฝั่งของปราสาทตาควายกันหน่อยนะครับหลังจากที่เราเองสามารถยึดปราสาทตาควายได้เนี่ยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพความประทับใจของทหารไทยของเรานะครับได้เฮกันท่านผู้ชมครับ
กำลังขึ้นธงนะครับที่ปราสาทตาควายครับ
ขอร่วมด้วยขอร่วมด้วย
ครับ
ยอมให้สักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้เองเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะฮะท่านผู้ชมครับทางแนวชายแดนแต่มันอดไม่ไหวจริงๆนะครับ เห็นแบบนี้แล้วมันมีความสะใจท่านผู้ชมครับที่เราเองเนี่ยสามารถที่จะทวงคืนปราสาทตาควายกลับมันอยู่ในมือของพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับแล้วก็ประเทศไทยของเราได้อีกครั้งนะครับหลังจากที่ถูกยึดไปตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2568 นะครับที่ผ่านมานู่นเลยท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าการที่เราสามารถยึดปราสาทตาควายได้ตอนนี้ตามที่เช็คกันอยู่นะฮะก็ยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องทางฝั่งของกัมพูชานะครับก็ยังคงระดมยิงใส่ทหารไทยของเราที่เนิน350และที่ปราสาทตาควายอยู่นะครับคือภาพที่ออกมานี่น่าจะใช้คำว่าควบคุมพื้นที่ได้ นะครับก็รอสถาปนาพื้นที่นะครับที่ตั้งให้แข็งแกร่งแล้วก็รอตั้งรับนะครับมาแน่ ท่านผู้ชมมันมาแน่เขมรเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น BM 21ปืนใหญ่มันระดมมาอีกแน่นะครับคราวนี้เองเนี่ย ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับสำหรับแนวหน้าและก็ทหารไทยของเราทุกนายนะครับที่เสียสละนะครับพร้อมที่จะพลีชีพตัวเองอยู่ในตอนนี้ก็ขอให้ทำงานกันอย่างปลอดภัยแล้วครับก็ต้องบอกว่าตัวปราสาทที่พังลงไปเนี่ยล่าสุดนะครับอธิบดีกรมศิลป์ครับ ได้ออกมายืนยันว่าซ่อมได้ทุกปราสาทท่านผู้ชมครับที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินไทยขอแค่ยึดแผ่นดินไทยกลับคืนมาก่อนชี้ปราสาทตาควายซ่อมง่ายมากท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่อธิบดีกรมศิลป์นะครับออกมาสนับสนุนหนุนอย่างเต็มที่นะฮะเอาให้สวยกว่าเดิมก็ยังได้ท่านผู้ชมครับอ่ะถือว่าเป็นข่าวดีของชาวสุรินทร์ที่เราจะสถาปนาปราสาทใหม่นะครับแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในอนาคตได้เลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็อีกหลายจุดนะครับในเขตพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยท่านผู้ชมวิวทิวทัศน์ไม่เป็นสองรองใครนะครับในประเทศนี้นะครับไล่มาตั้งแต่ช่องบกยันช่องสายตะกูนะครับอุบลยันบุรีรัมย์ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยงามมาก ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ต้องอัปเดตสถานการณ์กันต่อนะครับก็คือในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครับในอำเภอขุนหาญนะครับสั่งประกาศในวันที่ 15 ธันวาคมปี 2568 ครับให้ประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับโอ้โห นี่มันเข้ามาในพื้นที่ชั้นในแล้วนะคืออำเภอขุนหาญเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ขยับเข้ามาใกล้เมืองจังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งอำเภอนะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะครับศูนย์ปฏิบัติการประกาศแบบนี้เองน่าเป็นห่วงนะครับในเรื่องภัยสงครามในเรื่องขอให้ประชาชนนะครับในพื้นที่เสี่ยง ภัยอันตรายเนื่องจากการกระทำของกองกำลังนอกประเทศนะครับโอ้โหจังหวัดศรีสะเกษนี่โดนหนักมากท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้ อำเภอกันทะลักเนี่ยเพิ่งมีการอพยพไปเนี่ย7ตำบลนะฮะคืออพยพเพิ่มท่านผู้ชมครับเข้าพื้นที่ปลอดภัยก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยทุกอำเภอในเขตพื้นที่นะฮะท่านผู้ชมครับ ฮุนเซนมันสั่งเล่นประชาชนชาวไทยของเราแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ เรื่องราวต่อมาครับไปอัปเดตสถานการณ์ทางฝั่งของกองทัพภาคที่1กันหน่อยนะครับล่าสุด F-16 บินขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กองทัพอากาศครับไปโจมตีนะครับเป้าหมายทางอากาศนะฮะที่คลังอาวุธของกองทัพกัมพูชานะครับในพื้นที่บ้านทมอเฉินในพื้นที่ตรงข้ามนะครับอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วท่านผู้ชมครับแตกยับไปอีกหนึ่งคลังแสงท่านผู้ชมครับส่วนปืนใหญ่ยิงสนับสนุนเนี่ยนะครับก็ยังคงปะทะอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเป้าหมายสำคัญคือฐานทหารเขมรท่านผู้ชมครับ นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับนี่คือคลิปปฏิบัติการของเมื่อวานนี้นะครับในวันที่ 14 ธันวาที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเป็นตำแหน่งฐานทหารเขมรนะฮะท่านผู้ชมที่ นะฮะปืนใหญ่ของเราถล่มใส่บังเกอร์ของทางฝั่งนะครับเขมรก่อนท่านผู้ชมครับนี่ฝุ่นตลบไปนะครับนะฮะที่บ้านโจกเจยท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเองไม่นานนะครับจะสังเกตเห็นนะ ทหารเขมรเนี่ยวิ่งหนีตายออกจากบังเกอร์ออกจากฐานท่านผู้ชมครับนี่ฮะ วงกลมสีแดงๆเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะ มุดหนีตายออกมาท่านผู้ชมครับวิ่งนู่นแล้วฮะวิ่ง หนีตายออกไปแล้วครับนะฮะ คือดูจากการรบนี่มีประสบการณ์แน่นอนนะครับ คือรู้เลยว่า ไม่หยุดแค่ลูกเดียวแน่นอนนะฮะสำหรับปืนใหญ่ของ ไทยของเราท่านผู้ชมครับตุ้มแรกนี่ มุดออกจากบังเกอร์แล้ววิ่งหนีเลยครับนะฮะ หลังจากนั้นเองไม่นานครับสะพานเละท่านผู้ชมครับสะพานโจกเจยก็ต้องบอกว่าแม่นจัดเลยปืนใหญ่ของเราท่านผู้ชมครับแม่เล็งมาแล้วเนี่ย ซัดเปี้ยงเขาให้เนี่ยฮะโอ้โหโหนี่คือปืนใหญ่นะครับไม่ใช่ F-16 นะฮะปืนใหญ่ท่านผู้ชมครับทำลายตำแหน่งฐานที่มั่นทางการทหารของเขมรนะครับในวันที่ 14 ธันวาที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาอัปเดตให้ฟังกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับถ้ามีสถานการณ์ใดเร่งด่วนเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างท่วนทีนะครับพร้อมลงรายละเอียดให้นะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ